ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ Aero L-39 Albatros เป็นเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่มีชื่อเสียง ถูกพัฒนาขึ้นในสาธารณรัฐเช็กช่วงปลายทศวรรษ 1960 เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วทั่วโลกเพราะมีความทนทาน ใช้งานได้หลากหลายและบำรุงรักษาได้ง่ายจุดเด่นคือไม่เพียงแค่ใช้ในการฝึกนักบินหน้าใหม่เท่านั้นแต่ยังสามารถปฏิบัติการในภารกิจรบจริงได้ด้วย ทำให้หลายประเทศกว่า 30 แห่งบรรจุเข้าประจำการในกองทัพอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้เหมาะสำหรับการฝึกอย่างยิ่ง เพราะระบบควบคุมเรียบง่ายแต่ตอบสนองได้ดีเยี่ยม นักบินฝึกสามารถเรียนรู้ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงการฝึกบินเชิงรบขั้นสูงได้อย่างปลอดภัยการออกแบบนี้ช่วยให้นักบินใหม่ค่อยๆพัฒนาทักษะและสามารถก้าวไปสู่การขับเครื่องบินรบที่ซับซ้อนกว่า เช่น F-16 หรือกริเพนได้อย่างมั่นใจคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ L-39 ได้รับความนิยมมากกว่าเครื่องบินฝึกประเภทอื่น อีกหนึ่งจุดแข็งของ Aero L-39 Albatros คือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ให้กำลังสูงพร้อมทั้งประหยัดเชื้อเพลิงเครื่องบินสามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 750 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีพิสัยการบินราว 1,100 กิโลเมตร นอกจากนี้โครงสร้างแข็งแรงยังทำให้สามารถขึ้นลงได้แม้บนรันเวย์ที่ไม่ได้พัฒนาเต็มรูปแบบ ถือเป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้ใช้งานได้ในหลายสภาพแวดล้อม L-39 ไม่ได้ถูกจำกัดไว้เพียงการฝึกเท่านั้นแต่ยังถูกดัดแปลงสำหรับภารกิจโจมตีเบาและสนับสนุนทางยุทธวิธีได้ด้วย เครื่องบินติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด เช่นปืนกลอากาศขนาด 23 มิลลิเมตร จรวดอากาศสู่อากาศและระเบิดหลากหลายประเภทความสามารถเช่นนี้ทำให้ L-39 สามารถเข้าร่วมภารกิจรบจริงและตอบสนองได้หลากหลายสถานการณ์จึงเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูงทั้งด้านการฝึกและการสู้รบ กองทัพอากาศไทยเองก็ใช้ L-39 Albatros มานานโดยมีบทบาทสำคัญในการฝึกนักบินรุ่นใหม่ให้พร้อมเข้าสู่เครื่องบินรบที่ทันสมัยกว่า นอกจากใช้เพื่อการฝึกแล้วไทยยังนำ L-39 เข้าร่วมภารกิจลาดตระเวนและสนับสนุนทางอากาศในบางโอกาส แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือฝึกเท่านั้นแต่ยังสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการรบให้กับกองทัพอากาศไทยได้จริง ข้อได้เปรียบอีกประการหนึ่งคือการบำรุงรักษาที่ง่ายและต้นทุนต่ำ เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบสมัยใหม่รุ่นอื่นๆ L-39 มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานน้อยกว่า ทำให้หลายประเทศโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาสามารถเสริมกำลังทางอากาศได้โดยไม่กระทบงบประมาณมากนัก อะไหล่ยังหาได้ง่ายและมีอายุการใช้งานยาวนานจึงทำให้เครื่องบินรุ่นนี้คงสภาพพร้อมรบได้ตลอดเวลา แม้เวลาจะผ่านไปนานแต่ L-39 ก็ยังถูกพัฒนาและอัปเกรดต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการรบสมัยใหม่ มีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินใหม่ ห้องนักบินที่ทันสมัยขึ้น และระบบอาวุธที่ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้พิสูจน์ว่า Aero L-39 Albatros ไม่ได้เป็นเพียงอดีตแต่ยังคงมีบทบาทในปัจจุบันและอนาคตอย่างต่อเนื่อง โดยสรุปแล้ว Aero L-39 Albatros ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่มีประสิทธิภาพสูง มันได้ช่วยฝึกนักบินหลายพันคนทั่วโลก และยังคงถูกนำไปใช้ในภารกิจรบจริง จุดเด่นด้านการออกแบบประสิทธิภาพและต้นทุนที่คุ้มค่าทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับกองทัพอากาศไทยและอีกหลายประเทศ เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นกำลังสำคัญ และหากต้องการชมข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องและรับชมวิดีโอฉบับเต็ม ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม